อายุมากแล้วยังไม่รวย จะวางแผนเพื่อวันข้างหน้าอย่างไรดีหนอ ปรึกษา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า สาม หก สอง ห้า เห็นข่าวอุบัติเหตุแล้วใจหาย ถ้าเราเป็นอะไรไป ครอบครัวจะอยู่ยังไง ปรึกษา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า สาม หก สอง ห้า ป่วยบ่อยอย่างนี้ ชีวิตมีความเสี่ยง กลัวต้องจากไปกระทันหัน ทิ้งภาระให้คนข้างหลัง ปรึกษา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า สาม หก สอง ห้า ซื้อของที่มีประกันก็อุ่นใจ ชีวิตเราล่ะ จะมีอะไรประกันว่าเราและคนในครอบครัวจะอยู่ดีมีสุขตลอดไป ปรึกษา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า สาม หก สอง ห้า พ่อประสงค์จันจำปา สำนักงาน เอ ไอ เอ ถนนเลี่ยงเมือง หลังบิ๊กซีอุบล ใกล้ๆสี่แยกดงอู่พึ่ง เย็นนี้ไปกินที่ไหน ศูนย์รวมอาหารถูกใจ ร่มรื่น หลากหลาย ไป ยูพาร์ค สุดยอดร้านอาหารเด็ดของเมืองอุบล มารวมอยู่ที่นี่ เช่น แซบซอยเก้า บุฟเฟ่พลยางคำ ส้มตำถาด สองสี่เก้าเก้า ชาบูอินดี้ ร้านเนื้อย่างเกาหลี อุ๋งอิง กุ๋งกิ่ง ที่จอดรถสะดวกสบาย บรรยากาศร่มรื่น กินเสร็จมีที่ช้อปปิ้งได้ตามใจ ยูพาร์ค ถนนชยางกูล แยกวนารม เปิดบริการ ห้าโมงเย็นถึง สี่ทุ่ม เย็นนี้ไปกินที่ไหน ศูนย์รวมอาหารถูกใจ ร่มรื่น หลากหลาย ไป ยูพาร์ค ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า
โอ้โห ข้าวกะเพราหมูเนี่ยนะ ถ้าได้กินกับไข่ยางมะตูมอ่ะ อร่อยฟินเฟอร์เลยอะ
รู้ได้ไง
เคล็ดลับความอร่อยค่ะ ไข่ยางมะตูมที่เซเว่นอีเลฟเว่นกับข้าวกะเพราหมู
ไปเซเว่นกัน
ลงตัวเลย ไข่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นกินกับอะไรก็อร่อย
สอศักยนต์ ศูนย์บริการตกแต่งรถตู้ วี ไอ พี แห่งแรกของจังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์บริการตกแต่งรถตู้ วี ไอ พี มาตรฐานและใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานี มีให้คุณเลือกทั้งชุด วี ไอ พี และชุดประหยัดด้วยช่างที่มีความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์ยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี มีบริการหลังการขายที่จะทำให้คุณวางใจได้ สาขาหนึ่งตั้งอยู่ที่สามแยกทุ่งศรีเมือง ตรงข้ามศาลแขวง สาขาสอง ก่อนถึงสี่แยกทางไปเรือนจำ สอบถามคุณแอร์ โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สอง ห้า สี่ หก ห้า หรือ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า
เดี๋ยวผมมีข่าวพรบจราจรใหม่นะครับคลอดแล้วผมขออนุญาตอ่านแล้วกันนะครับ เป็นเรื่องของค่าปรับตามพระราชบัญญัติจราจรใหม่นะครับ ซึ่งก็มีหลายข้อทีเดียวนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสาม ข้อ ผมจะค่อยๆไล่เรียงจากข้อที่หนึ่งถึงข้อ ยี่สิบสาม เลยนะครับ พรบจราจรใหม่เนี่ยข้อที่หนึ่งบอกว่าถ้าไม่ติดป้ายทะเบียน หรือว่าวางไว้ที่กระจก คือไม่ติดนะฮะคุณนิชราครับ
อืม
คือไม่ติดไว้เนี่ยไม่ติดแผ่นป้ายนะครับ
ไม่ติดแผ่นป้าย มีอยู่แต่ไม่ติด
มีอยู่แต่ไม่ติดนะฮะ อันนี้ปรับไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ
แต่ก่อนก็ปรับร้อยเดียวไม่ใช่เหรอคะ
<chuckles> อยากคุยกับตำรวจค่ะ แต่เห็นน้องทีมงานบอกว่าประสาน ทางท่านสารวัตรจราจรนะคะ จริงๆนัดไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าท่านอาจจะติดเนาะ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรเราก็เล่าไปเลยอันนี้
ในผมขออนุญาตอ่านไปเลยตามตามตัวเลขนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตามมาตรา สิบเอ็ด แล้วก็มาตรา หกสิบ เนี่ยนะฮะ ข้อที่สองนี่แผ่นป้ายทะเบียนตัดต่ออัดกรอบใหม่เป็นป้ายขาวแบบไหนพี่นิชรา
อืม ไม่แน่ใจนะ
แผ่นป้ายทะเบียนตัดต่ออัดกรอบใหม่เป็นป้ายขาว ปรับไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ
อันนี้ไปทำ ไปทำแผ่นป้ายทะเบียนเองมั้ง
ฮะ
อืม
ฮะอาจจะอย่างนั้นนะครับ ข้อที่สามนะฮะ
ค่ะ
ติดป้ายเอียงมีวัสดุปิดทับ นี่ติดป้ายเอียงมีวัสดุติดปิดทับ ก็ปรับไม่เกิน สองพัน บาทเช่นกันนะครับ แผ่นป้ายทะเบียนปลอมนะครับ หรือว่า ปอาญา ปอาญาฟ้องศาล
ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ <chuckles> ภาษากฎหมาย
<laughs> อันนี้เป็น ภาษากฎหมายนะฮะ
ก็คือป้ายทะเบียนปลอมเนี่ยก็คือส่งฟ้องศาลอย่างเดียวอ่ะเป็นความผิดอาญา
ครับ ครับ ฮะ ครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ถ้ารถโหลดเตี้ย ก็คือวัดจากกึ่งกลางไฟหน้ากับระดับพื้น ถนนต้องไม่ต่ำกว่า สี่สิบ เซนติเมตร อันนี้ปรับไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ ยกสูงนะครับ
อืม
วัดจากกึ่ง
โหลดเตี้ยยกสูงก็โดนใช่ไหม
โหลดเตี้ยยกสูงนะฮะ
ค่ะ
ยกสูงนี่วัดจากกึ่งกลางไฟหน้ากับระดับพื้นถนนต้องไม่สูงกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร หรือถ้ามาอย่างนั้นก็ปรับ สองพัน บาทเช่นกันนะครับ ล้อยางเกินออกมานอกบังโคลนข้างละหลายนิ้วนะครับ ปรับไม่เกิน สองพัน บาท ใส่ล้อใหญ่จนแบะล้อ
อืม
เพื่อหลบซุ้ม ใส่ล้อใหญ่จนแบะล้อเพื่อหลบซุ้ม ปรับไม่เกิน สองพัน บาท
อืม
ฮะภาษากฎหมายครับ
โทษ โทษปรับนี่จะอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ
ครับ
อะไรอีกคะ
ตีโป่งขยายซุ้มล้อติดสปอยเลอร์ ต้องมีการยึดติดอย่างแน่นหนา
คือถ้าติดสปอยเลอร์เนี่ยก็ต้องแน่นหนา
ครับ ฮะ
ถ้าไม่แน่นหนาก็โดนปรับ
ก็ปรับ สองพัน บาทเช่นกันนะครับ ไม่เกิน สองพัน
ค่ะ
บาทนะฮะ ฝากระโปรงหน้าหลังดำเกิน
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
ของสีหลัก
้
ฝากระโปรงหน้า
แบบนี้ด้วยเหรอ
ก็
โอ้ฝากระโปรง
กรณีอย่างนี้ที่เขาเรียกว่ารถไม่ล้างหรือเปล่าฮะ
ไม่รู้
<laughs> อันนี้ อันนี้ก็ปรับไม่เกิน
ค่ะ
สองพัน บาทเช่นกันนะครับ เปลี่ยนท่อไอเสียใหญ่เสียงดัง ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ
ท่อไอเสียเสียงดัง
อันนี้น่าจะปรับเยอะนะผมว่า
อืม จริงๆเนาะมันน่าจะสักห้าพันเลย
ครับ ไฟหน้าหลายสีครับ อ่า เช่นสีเขียว
<chuckles> อ๋อ
สีแดง สีฟ้า สีเราอาจจะทำ
เออทำสีหลาก
อ่า ให้เกิดอุบัติเหตุต่อรถคันอื่นๆได้นะครับ
ๆ ค่ะ
ไฟหน้าอย่างนี้เนี่ยปรับไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ ไฟหยุดต้องสีแดงนะครับ ก็คือไฟเบรกนะฮะ
ไฟเบรกอืม
นะฮะ ต้องสีแดงเท่านั้นนะครับ
มีสีอื่นด้วยเหรอ <chuckles> ค่ะ
ไม่ เอ่อ น่าจะมีนะฮะ อัน อันที่เขาเรียกว่ารถแต่งนะฮะ
ค่ะ
ไฟหยุดไฟเบรกเนี่ยปรับไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ ไฟเลี้ยวต้องเป็นสีเหลืองอำพันด้วย
อืม ค่ะ
สีเหลืองไม่ ไม่ใช่สีเหลืองแบบเหลือง เหลือง เหลืองจริงๆอ่ะเหลืองอำพันน่ะฮะปรับไม่เกิน
เขาเรียกเหลืองอำพันค่ะ
สองพัน บาทนะครับ ไฟส่องป้ายต้องเป็นสีขาวเห็นไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เมตรนะครับ ไฟส่องป้ายเนี่ย
อืม
ถ้า ถ้า ถ้าไม่ทำตามนี้ก็ปรับไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ ไฟสปอตไลท์และโคมไฟตัดหมอกแสงพุ่งไกลปรับไม่เกิน สองพัน บาท เปิดไฟตัดหมอกโดยไม่มีเหตุนะฮะ ปรับไม่เกินสอง อ่ะ ปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะครับ อ่า ติดไฟนีออนใต้ท้องรถติดไว้กับป้ายทะเบียน ปรับไม่เกิน สองพัน บาท ดัดแปลงเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ ปรับไม่เกิน สองพัน บาท แสดงว่าจากรถสองล้อที่ขับเคลื่อน มาดัดแปลงเป็นสี่ล้อก็โดนปรับอีก
อืม อืม
อ๋อฮะ อันนี้เป็นรายละเอียดนะครับ อ่า เปลี่ยนดิสเบรกหลัง
อันนี้ก็ปรับเหรอคะ?
ปรับไม่เกิน สองพัน บาทครับใส่หลังคาซันรูฟ
เออ เป็นยังไงอะ
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะปรับไม่
หลังคา Sunroof <chuckles>
<laughs> ปรับไม่เกินสองพัน บาทนะครับ ถอดเบาะหลังออกแล้วติดโรบาร์ โอ้โห
อืม อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนรถแต่งทั้งนั้นเลยนะคะ
รถรถรถแต่งฮะปรับไม่เกินสองพัน
อืม
บาท ดัดแปลงเครื่องยนต์ วัดควันดำ อันนี้ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทฮะ วัดความวัดความ
อืม
ควันควันดำ
มันมีควันดำ มันส่งผลกระทบต่อคนอื่น
ฮะ ครับ ครับ
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะ จริง ๆ อะไรที่มันมากับตัวของมันเองเนี่ยเขาออกแบบมาแล้วเนาะวิศวกรของบริษัทรถต่าง
ครับ ฮะ
ๆ เนี่ย เขาก็ดิไซน์ออกแบบมาอย่างดีอะค่ะ ทั้งเรื่องของความสวยงาม แล้วก็เรื่องของความปลอดภัย แต่ก็แปลกนะคะ
ครับ
ก็มีคนหลาย ๆ คนที่แบบพอซื้อรถมาแล้วเนี่ย ก็เนาะ เอาไปแต่ง เอาไปโหลดเตี้ย เอาไปเปลี่ยนเป็นล้อแม็ก เอาไปโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะคะนอกจากเปลืองตังค์แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
อยากจะบอกว่า อ่า พรบ.จราจรใหม่นะคะ ก็จะมีโทษปรับ อ่า ปรับสูงพอสมควรนะ ภาษากฎหมายใช้คำว่าไม่เกิน
ครับ
สองพัน บาทนะคะ จะปรับ
ฮะ
สองร้อย ก็คงจะได้มั้ง
อืมอืม ได้ครับ
ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าพนักงานนะคะหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ใช่ครับ
หรือว่าเขาจะปรับเต็ม สองพันก็ได้
ครับ ครับ
เงิน สองพัน หายากเหมือนกันนะคะ
ฮะ อย่างไรเสียก็ต้องทำตาม
อืม
กฎระเบียบจราจรนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
ก็นำมาฝากกันนะครับ สำหรับ ค่าปรับตามพรบจราจรใหม่ ซึ่งเพิ่งคลอดออกมานะครับ พี่นิชราครับ
อืม
วันนี้ช่างน้อยช่างใหญ่ชอบใจ ยิ่งคนที่กำลังคิดจะสร้างบ้านหรือเจ้าของโครงการ มั่นใจในมาตรฐานสินค้า ถ้ามาใช้บริการที่เมืองวัสดุ เมืองวัสดุ ศูนย์บริการและจำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้างครบวงจร สินค้ามาตรฐานของ เอส ซี จี คอตโต้หลังคาเหล็กไลออน สวยทนติดตั้งง่าย ประตูม้วนบานเลื่อนบานสวิง ตะแกรงไวเม็ดเหล็กคานไวแฟรงและสุขภัณฑ์ห้องน้ำ กระเบื้องปูพื้นมุงหลังคา สีทาบ้าน พร้อมวัสดุก่อสร้างอย่างอื่นครบวงจร คิดจะสร้างบ้านคิดถึงเรา เมืองวัสดุ สองศูนย์แปดหมู่เก้าตำบลหนองกินเพล อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เมืองวัสดุหาง่ายๆ ตั้งอยู่ติดถนนสายวารินศรีสะเกษโทร ศูนย์สี่ห้า สองศูนย์แปด ห้าศูนย์ศูนย์
ต้องตากแดดทำไม ไกลก็ไกล จ่ายใกล้ ๆ ที่นี่ True Big Buy ชยางกูล Big Buy รับชำระฟรีสำหรับค่าโทรศัพท์ True Move True Online และ True Vision และพิเศษสุด ค่าน้ำค่าไฟ โทรศัพท์ ที โอ ที บัตรเครดิต เค ที ซี ยู โอ บี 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 เอ อีออน Easy Buy ประกันภัย ประกันชีวิต และอื่น ๆ แค่บิลละ ห้า บาท ต้องตากแดดทำไม ไกลก็ไกล จ่ายใกล้ ๆ ที่นี่ True Big Buy ชยางกูล
ปั๊มบางจากแจ้งสนิท ปั๊มน้ำมันครบวงจร พลังงานสะอาดที่ยั่งยืน ประสิทธิภาพเหนือกว่าด้วยน้ำมันตัวใหม่ไฮดีเซล น้ำมันประสิทธิภาพสูง ราคาเบา สะดวกสบายด้วยร้านมินิมาร์ทสะดวกซื้อ ร้านกาแฟอินทนิน ที่มีกลิ่นหอมละมุนละไม รสชาตินิ่มนวล ด้วยสูตรเฉพาะของอินทนิน ร้านคาแคร์ที่พิเศษด้วยระบบเคลือบสีฟิล์มแก้วแท้ๆ จากแม็กไกวส์ ปั๊มบางจากแจ้งสนิท ปั๊มน้ำมันครบวงจร พลังงานสะอาดที่ยั่งยืน ตั้งอยู่ถนนแจ้งสนิท ใกล้โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ปีใหม่นี้มาร่วมกันหยุดความสูญเสีย และเปลี่ยนให้เป็นความปลอดภัย ด้วยวินัยและน้ำใจของทุกคน
ปีใหม่นี้ขับรถดีๆนะครับ